สวัสดีค่ะ FC นะคะ ตอนนี้เจ๊ตังก็กำลังจะเดินทางอีกแล้วนะคะ ไปตามตัวเลขมาฝาก FC นะคะสำหรับตัวเลขเนาะเจ๊ตังก็เอ่อจะไปตามตัวเลขของปู่สถานธรรมนะคะ เคยเข้ามาแล้วนะคะ เป็นหวยซองนะคะ FC ก็คือแต่ละที่นะคะปู่จะให้มาแล้วก็เอ่อนัดว่าไปเปิดที่ไหนเวลาไหนนะคะ ก่อนหน้าโน้นเคยเปิดที่อุดรนะคะ ก็เข้าสามตัวตรงนะคะ และทีนี้ก็มาเปิดที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เข้าเจ็ดเก้าตรงๆนะคะ มาวันนี้นะคะ เจ๊ตังก็จะไปตามตัวเลขของปู่นะคะ ให้กับ FC นะคะ ที่มาเป็นเป็นหวยซองหวยลับหวยมีที่มานะคะ ของปู่สถานธรรมนะคะ ไปดูกันนะคะว่างวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ จะได้ตัวไหน เดี๋ยวติดตามรับชมไปด้วยกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ปลาบุกยังปลามาแล้วคุณ
อะ มาแล้ว
ไหวบ่
ว้ามาจากไหนคือหลายแท้
ฮะ
เอา
ฮะ
มาดักทางตัวมา
มาถ่ารอเลข
มาจากทางได้ยินข่าวว่าไปเอาเลขมา
ล่อ
จังใดเนาะ
ไปเอามาแล้วเลขผู้สถานธรรมนั่นเพิ่นให้มาแล้ว
ให้มาแล้ว
อืม
โอ้อยู่ไสน้อนี่น้อ
อะบ่ถามบอกว่าบ่หันไปหยัง
ไปเฮ็ดหยังถามก็ได้อะถามก็ได้ไปเฮ็ดหยัง
อ้าว
มาแต่เหี่ยวปวดเหี่ยวมาฮอดรถไปเหี่ยวก่อน
เอา
แต่ว่าเลขอยู่ในรถพุ่น
โอ้เนาะ
โอ้ไปไปเอาสนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาก่อนถ่ายที่นี่ก่อนเด้อ
ไปไปไปเอามาไปเอา
ไปเอาไปเอาพี่น้อง
เปลี่ยนเลย
เออ
อ๋อสิไปนั่งเปิดดีๆตัว
โอ้ไปหาหมองเปิ้ดหมองหมานบ่
โอ อ่ะอ่ะอ่ะมามา
เออ
อ่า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 หาหมองหมานว่าสั่น
มา
ยากคักเลย
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
โอ้แต่
อืม
อันนั้นชันชันชันวุฒิชันชัยบด่ามา
อืม
ไป
เอ้าเมื่อวาน เห็นจมอยู่
ซื้อหยังดอกบ่จำแล้วล่ะ
บ่ได้กล้องหลายห้ามโพงหัวเด้อ
อ่านะครับ
วาด
อ่า
ว่ากล้องมันซ่อนกันหลาย
เปิดแล้วตื่นกล้อง
มาหลายช่องเนาะมันนี้เนาะ
ทีมงานหลายก็สิมาเปิดนี่เพราะว่าเฮานัดทีมงานไว้เนาะ
อืมอืม
ปู่บอกว่าเปิดที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเปิดวันไหน
อืม
เวลาไหน
อืม
เปิดเวลาใดก็ได้ ที่ไหนก็ได้ วันไหนก็ได้ ก็เลยนัดทีมงานมาเปิดอยู่สุรินทร์แต่ก่อนเคยเปิดอยู่นี่
เขาเจ็ดเก้า
เข้า
เข้าตัวนั้นเจ็ดเก้าเนาะ
เจ็ดเก้าล่าง
อ่าเจ็ดเก้าล่าง
มองมานบ่อยู่นี่
หยังก็เพิ่นบอกเก็ดเก้ามาแล้วบ่
เต็มเต็ม
เดี๋ยวนี้ปู่บ่ได้เขียนใส่ซองให้เด้
เขียนใส่หยัง
เพิ่นเพิ่นเอาของบ่ดูบ่ฮู้ว่าเขียนใส่หยังแต่ว่าเอาของนี่ให้
ก็ได้หลาย
อืม
จักบ่ฮู้ล่ะพอใส่ของให้ก็เลยพายมาแต่บุรีรัมย์หมดเลยนี่บ่แม่นใกล้ๆนี่นี่มาฮอดสุรินทร์เปิดได้บ่
เอามาฝากพี่ฝากน้อง
ฮะ
ครับ เปิดเลยครับ
เปิดเลย
เปิดเลยพี่น้องรอหลายแล้ว
พี่น้องสิด่าเนาะ
พี่น้องสิดา
บักห่านี่ลีลาก็สิว่าอีก บ่เปิดจักเที่ยคลิปใดก็คลิปนั้น
เลขซ่อง เลขเขาเอิ่นว่าเลขซ่องปูสถานธรรม
แต่ก่อนแต่ก่อนเป็นหอยซองเนาะ
แล้วก็
เมื่อกี้เป็นหอยซอง แต่วันนี้ก็ซองเหมือนกันแต่ว่าเขียนใส่ของมา
ซ่องของของซ่อง
เลขของเลขของ
จักสิเป็นซองจักสิเป็นแบบใดได้อยู่ในนี่
เออ
โอ
โอ้
้
เอามาทีละอัน
อ๋อ
คือคักแถบ
อืม
มันมีจักอันนี่
บ่เทื่อนี่
เออมันอันสองอันหมดอ่ะอหย่างนั้น
นี่อันเดียวมันพับ
โอ้ซ่องเดียวซ่องเดียว
อันเดียวอันเดียว
มันพับ
อหย่างนั้น
โอ้
มีอีกบ่นี่
เบิ่งให้ดีเบิ่ง
เบิดแล้วล่ะ
เต็มของบ่
เทลงดูเทเท
เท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 
โอ้เดี๋ยวลีลาอยู่นั่นบ่เปิดให้เบิ่งเอาออกมาแล้วก็บ่เปิดสิบาย
อ่า เคาะเบิ้งเคาะเบิ้งโอ้
โอ
เอ้อ
ย
นั่นนั่นนั่น
โอ้เคาะเคาะ
โอ้บ่มีบ่มีเบิดแล้ว
เอาเดี๋ยวซาซาให้เบิ้งนะ
มีบ่
เบิดแล้ว
โอ้พอปันเปิดหีบนับคะแนนสสเถอะวะมาเดี๋ยว
ต้องเทออกให้เมิดย่านอักเอาเนาะ
เอา บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
เดี๋ยวสิว่าเหลืออยู่อีกก็สิยากอีกล่ะเอ้า
มีซ้ำนี่ละเปิดเลย
ปัญญามเลขออกมาว่าอยู่เทออกมาเมิดปัจจุบันอีกเนาะ
ครับ อือฮึ
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
แล้ว
ว่ามีศูนย์ศูนย์ด้วยเลี้ยวไปคือหลายเป็น
เลย เอามีศูนย์ศูนย์
เอ้า
ไล่ๆแถพี่น้อง
หลายบ่
ศูนย์ด้วย
เลี้ยวไปหลายโต
ขนมไทยปู่สถานธรรม
อืม
อ๋อ
หึ
อืม
มีแยกมาบุญมาลางเลยนี่
เพิ่นแยกบนบนรางน้ำอีกบ่เนี่ย
เอาเบิ่งเลยพี่น้อง
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง บนเป็นบนล่างเป็นล่างดิ
อืม
แต่ว่าเห็นกลมๆสองอันอยู่
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
อ้าวพร้อมกันทุกช่อง
พร้อมกันทั่วประเทศ
เอาพร้อมพี่น้อง
เลขซอง
พร้อมกัน
เตรียม
ปู่
ทั่วโลก
ปากกา
สถานธรรมครับ
นั่น
ปึ๊บ
เออ
ศูนย์ศูนย์นั่น
เออนั่นเก้าเจ็ดมาอีกแล้ว
มาแล้ว
อย่าลืม
อืม
คือตรงกันหลายหม่องแท้
หืม
เก้าหกสี่
ขนมไทย
อ้าวล้ม
นิ่งๆครับนิ่งๆ
เก้าหก
เอาเอาอันอัน
ล้ม
สี่เก้า
ตัวนั้น
ล้มพัด
ศูนย์สี่
มาหนีบเนี่ยของพี่ไก่นะ
อ้าวนี่จับให้นิ่งละ
มา
หืมมา
เก้า
อืมเน้นไปที่
วงกลมศูนย์ศูนย์ด้วย
หกสี่เก้าศูนย์สี่
มันบอลวงกลมด้วยค่ะน่ะ มันเป็นวงกลม
บน
ลงเลย
บน
เน้นเน้นไปที่
ล่าง
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์กับเก้าเจ็ด
เอา
เก้าหกสี่เก้าศูนย์สี่
เพิ่นเขียนยังน่ะรอบทน่ะ
ฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางนี้เบิ่งก่อนเนาะ
รบท
รัฐบาลไทย
ครับ
ฮะ
รัฐบาลไทย
กล้องกล้องหลาย
รัฐบาลไทย
บ่
รอบทนี่
อืม
รบทเออรทบ
ว่ามันรถไฟไทยบ่แม่นแต่
รทบ
รทบ
แต่
มันสิรถไฟได้จังไหนบ่ใบไม้รถใบบ่
เคยเบิ่งหนังบ่ไอ้ฝางรอพท ไอ้ฝางรอพทอันนี้รอพทรัฐบาลไทยพอยังทางนี่สิได้ให้
รัฐบาลไทยงวดที่หนึ่งวันนี้
ให้หมองกลางเบิ่งต้องเบิ่งต้องเบิ่งสามมุมบุญเด้
สามมุม
เอาลงอธิบายให้เพิ่นฟังก่อน
อ่า
อธิบายอธิบายเนี่ยอธิบาย
อาจารย์
ก็
เนี่ย
จักที่อธิบายจังไดแล้วเพิ่นเขียนมาจังซี่เนาะ
เอาอธิบายอรเอ่อรบทน่ะ
อ่ารัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ๋อ ครับ
ขนมไทยพร้อม
อืม
สามตัว
สามตู้
อันยักยักยักนี่บ่แม่นวงกลมนะพี่น้องยักยักยักอ้อมไว้นี่น่าจะเป็น
เด่น เด่น
ตัวเด่นตัวเน้น
ตัวเด่น
ตัวเด่น
เก้าหกสี่
เน้นเน้น
อืม
แล้วก็เก้าศูนย์สี่สามตัวได้นี่
ครับ ครับ
บน
ครับ
ล่างนี่ศูนย์ศูนย์กับเก้าเจ็ด
ครับ
เอาทางนี้พอเนาะเอามากลางบัดนี้
ครับผม
เอา
เอา
ไปสิให้
ศูนย์ศูนย์นี่คือมาหลายเจ้าเลยนะ
เลขนี่มันอยากมีศูนย์ศูนย์นี่
เอาศูนย์ศูนย์นี่มัน
น่ะศูนย์ศูนย์เนี่ย
มันมาหลายเจ้าอยู่เนาะซาฟังนี่สิประมาณสามเจ้า
ตามที่ตามที่ทีมงานเราไปตามนี่ก็ศูนย์ศูนย์มีหลายเจ้าเด้เนาะ
มาต่ำกว่าสาม
อืมอันนี้บ่ได้ลอกเด้อนี่ปู่เขียนให้แต่หลายมือแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เปิดเพราะว่ารอทีมงานอ่าทีมงานมาจากทุกจังหวัดเลยนี่
ค่ะ
นัดกันที่สุรินทร์เพราะว่าเฮามาถ่ายทำเอ่อที่สุรินทร์เอาให้กล้องทั้งนี้นํ
ครับ มาไทยหมองนี้จะได้ออกเท่านั้น
อ่าเฮามา อ่าเฮามา
ออกเจ็ดเก้าตรงๆไม่ได้กลับ
ถ่ายทำงานอยู่ทางสุรินทร์ก็เลยนัดกันว่า จะมาเปิดที่นี่
อืม
ให้มาแต่โดนแล้วเด้หลายมือแล้ว
สองหกสี่เก้า
ครับ
อ่ะโอเคเนาะ
ศูนย์สี่
แสดงว่า
ครับ
เดี๋ยว
เพิ่นอดใจรอเฮาอยู่เด้เนาะ
อืม
เพราะว่าเฮามาเนาะ
เว้าเรื่องเว้าเรื่องเลขศูนย์ศูนย์นี่หลายหม่องเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
หลายแฮง
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเลขเป็นแต่ออกว่าล่ะมันมันมันเคยออกว่าศูนย์ศูนย์ออกไปแล้วว่าแม่นบ่
ไม่บางทีบางปีออกสองเครื่องนะ
มัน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 มั่นใจบ่ได้เด้เดี๋ยวนี้
นั่นแหละ
เฮาสิว่ามันบ่ออกบ่ได้เด้ทุกเลขทุกตัวมันมีสิทธิ์ออกเนาะ
แล้วมันเป็นตัวที่ที่ปู่เขียนว่าเน้นพร้อม
หืม
เนี่ยเราเห็นจักยักไว้เนี่ย
ใส่
เน้น
ยักยักไว้นี่
โอ
ตัวเน้น
เน้น
้ นั่นเน้นอีหลีตัวนั้น
โอ้
เก้าหกสี่กับศูนย์ศูนย์
เพิ่นเน้นเพิ่นเน้นนี่คือตัวยักยักษ์มันบ่
เน้นศูนย์ศูนย์
พี่น้องมันอ่านออกบ่เนี่ย
ใส่
นั่นเด็เน้นเราน่ะเห็นบ่นั่น
เน้นนี่ได้เน้น
โอ
เน้น
นี่ก็เน้นเนี่ยสามตัวเน้นเนี่ยสองตัวเน้น
้ อ่านให้ฟังแหน่ตัวใดแหน่คะเน้น
อันนี้ล่างอันนี้บน
เน้น
เก้าหกสี่
เก้าหกสี่
เก้าศูนย์สี่บน ล่างศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดอ่ะ หมดเวลา
แต่แต่
ไปก่อนเตอร์
นะไปแล้วมัน
แล้วแล้วบ่
ได้แล้วบ่
เดี๋ยวตัวก็จะเอาของไปขึ้น
ให้แล้ว
เปิดเราก็ไปแล้ว
ผู้บุรีรัมย์หมุนที่บาน
อืม
บอกแล้วเมื่อนาทีแล้วบ่
เบิดเหรอ
โอ้
โอ้บัดนี้สิเอาของไปคืนปู่สถานถ้ำคือเก่าแมันบ่ค่ะ
ไปแล้ว
เอาไปขึ้นแล้ว
เอาก็บ่เลขออกแล้วค่ะเอาไปคืน
นะแต่กะ
เพื่อย่านนี้ของเพิ่นเสียบ่
เพิ่นเป็นหยังปูต้องกำหนดให้ใบายสารเปิดอยู่ผู้เดียว
ห้าฝนตกข้าปูไปเตะอึ้ง
ฮะ
แล้วเราจะบ่มีของ
ฮะ ปูคือปูปูก็ต้องกำหนดให้
เออเอาไปส่งก่อน
ขอบคุณครับ
ใบายสารเปิดอยู่คนเดียว
เพิ่นแม่นเพิ่นแม่น
บ่ฮู้คือกัน
ฮะ
เพิ่นสั่งหยังมาพิเศษบ่ค่ะ
เพิ่นว่าอั่นบ่าวอีสานนี่มันลีลาเยอะกว่าจะเปิดให้คนด่าเยอะๆเพิ่นว่ามันค่อยถือมันค่อยแม่นเพิ่นว่า
อืม
ยิ่งด่ายิ่งแม่น
เออยิ่งด่ายิ่งแม่นแต่หมู่บ้านมีคนด่าอยู่เด้
อืม
ดาว่าจังไดคะ
กระซ่านั่นน่ะอ้าวกระซ่า
เอาเอาเข้าไว้แล้วบ่นั่น
ลืมแล้วล่ะ บ่จำบ่จำ
ปิดไว้ดีๆนะออกแท้ๆแล้วตัวนี้
อ่า
ปิดแล้ว
โอ้โหปิดแล้วบ่น่ะ
แต่กวนใส่ผ้าอบมาก็ถือเด้เนาะ
แม่น
เออ
อืมแม่น
บัดทีนี้ใส่ของ
เออบัดนี้ใส่ของมานี่ เป็นครั้งแรกเด้อพี่น้อง
ฮะ
เดี๋ยวให้ถามแหน่ตั้งแต่เปิดของปู่สถานธรรมนี่บ่าวอีสานเปิดมากี่ครั้ง ถูกตรงตรงๆกี่ครั้ง เพราะว่าได้ยินข่าวว่าถูกตรงตรงๆ
ครั้งแรก
เปิดครั้งแรกอยู่ที่อุดร
ค่ะ
สามตัว
ไปเปิดอยู่อุดรสามตัวตรง
ค่ะ
อืม
จักปีแล้ว
น่าจะสามปีล่ะ
สาม
แต่
อืม
สี่นะ
สามสี่ปีล่ะ
กุญแจดัง
ค่ะ
อ่าตั้งแต่ช่วงเขาไปไทยกุฎแห่พุ่นอันนั้นสองแรก
ค่ะ
บัดนี้หลังจากนั้นมาก็อีกปีหนึ่งค่อยได้ซอง
อืม
ๆเพราะว่าปิดกองปี
เพราะปีละครั้ง
ปี
ละครั้ง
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 อืม
ตอนหลังมานี่
มาเปิดอยู่สุรินทร์
ปีกาย
มาเปิด
พี่ใกล้เปิดอยู่นี่
อืม
ปีปีหก
ปีกาย
ปีหกสามโอ๊ย
ที่ออกเจ็ดเก้าตรงๆเนาะ
แมนเปิดอยูสุรินทร์
ปีอะไรวะปี ปีหกหกเจ็ดเนาะ
ครับ
ปีกายนี่แหละเ
อืม
ค่ะ
ปิดอยู่สุรินทร์
ออก
ออก
ออกเจ็ด
เจ็ดเก้า
เก้า
ตรงตรง
นั่นแหละตอนนั้นแหละคนเต็ม
มาปีหกแปด
สถานธรรมเลย ปีหกแปดมาเปิดอยู่หม่องเจ็ดเก้าหม่องนี้อีกแล้ว
มองนี้อีกแล้ว
ครบรอบด้วยนี่ครบรอบที่สุรินทร์เนาะ
อืม ครบรอบสามปี
อืม
ครบรอบสามปีครับ
อ่า
เอาอีกเทื่อนึงแน่สนะ
รอบเนี่ยนะ
พี่น้องเพิ่งเขามาเบิงพี่น้องเพิ่งเขามาเบิง
ๆออกแท้ออกแท้
อืม
ปู่มั่นใจว่าออกแท้บ่เพิ่นเว้าบ่เพิ่นซีมหยังบ่ค่ะ
เอ้าเอ้า
มันบ่ถึก
กลับตัวนี้เลขสิออกตัวกลับตัวนี้
มันกลับหัว กลับหัว
อ้าวจากแล้วบ่ได้เบิ่งทางนั้นเนาะเบิ่งทางนี้
อ่
กลับหัว
เบิ่งทางนี้มันพอดีเด้นี่นี่
า
กลับหัวอาจารย์
เบิ่งทางนี้พอดี
อาจารย์
กลับกลับ
นี่เบิ่งทางนั้นเป็นไง
กลับหัว
เอา
อาจารย์กลับหัว
นี่เบิ่งทางนี้บ่กลับนี่บ่กลับ
กลับหัว กลับหัว
บอกครับ
บ่กลับอุ้ยกลับหัวกลับหันหัวไปข้างหลัง
กลับ
เอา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 
เอานั่นของแท้บาดเดียวนี้
เอา
เลขซองปู่สถานธรรมครับ เปิดปีละครั้ง
อืม
ปีหกแปดเปิดแล้ว
อืม
อยู่หมองนี้แหละสุรินทร์สุรินทร์เนาะ
ครับ
เอาบอกเพิ่นแหน่มีตัวใดแหน่เพิ่นกำลังเข้ามาเบิ่ง
เก้าหกสี่เน้นเก้าหกสี่แล้วก็เก้าศูนย์สี่สามตัวบน ล่างเน้นศูนย์ศูนย์แล้วก็เก้าเจ็ดสองตัวล่าง
ครับ
เท่านี้แหละที่
ครับอ่ะขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
ที่จริงประมาณนี้ละเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนี้ละดอกแบบว่าอยากให้ได้เวลาซื้อๆ
ฮะ ได้เวลาอ่าโอเคขอบคุณหลายขอบคุณบ่าวอีสานทิพย์แก่นครับ
เออถ้าถ้าบ่ได้เวลา อ่า
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครั
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
บสวัสดี
ะ
สวัสดี
ับ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
เอ
ะ
อ จังสั้นละ เออ
อย่าลืมเบอร์ห้า
อ่ะ อ่ะบอก
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ